นี่ครับมาดูต้นไม้ที่กำลังจะเดินทางนะครับ มีปุ๋ยคอกด้วยนะครับ ผมวันนี้ไปนนทบุรี นะครับระยองนะครับ ผมอันนี้เป็นบอนสีนาคราชนครปฐม แล้วก็ปทุมธานีนะครับ ไปดูต้นไม้นะครับ ที่จะทำการขายวันนี้นะครับ สวัสดีครับทุกๆท่านวันนี้นะครับ ผม ลูกค้าเพิ่นรับ บอนสีพญาพันวังนะครับ ผมต้นนี้ครับ ปีกนางฟ้านะครับ ผมเนาะจะทำการจัดส่งไปให้เพิ่นนะครับวันนี้ ตื่นเช้ามานะครับ ผมนี่ครับ อันนี้ลุงมิตรนะครับ ผมเนาะเพิ่นรับต้นแม่ไปนะครับ ผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม ยังมีต้นอื่นๆอีกอยู่เด้อครับผม วันนี้นะครับ ผมเราจะ สลับสับเปลี่ยนไปเอาต้นราคาพอเหมาะๆนะครับ ผมราคาแบบไม่แพงมากนะครับ ผมอยู่ด้านฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ มาดูฟอร์มกอแบบไม่โตมากนักครับผมเนาะฝั่งนี้นะครับ ผม มาเริ่มต้นกันที่บอนสีเรียกทรัพย์นะครับ ผมอันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับ เป็นไม้ทรงสวยนะครับ ใบสีแดงออกอย่างนี้เลยนะครับ ผมสำหรับกระถางนี้นะครับ ผมมีอยู่2ต้นนะครับ ผมเนาะเป็นไม้แยกหน่อจะขายอยู่ที่200รวมส่งนะครับ ผมทุกท่านนี่ก็ ถ้าหักค่าส่งออกกับประมาณ100กว่าบาทนี่แหละครับผมเนาะเพราะว่าค่าส่งก็เริ่มต้นอยู่ที่60กว่าบาทอยู่แล้วนะครับผมแม้กระทั่งกระถางที่เบาๆก็ช่างนะครับ ผม สำหรับกระถางแรกนะครับ มาดูกระถางนี้กันนะครับ ผมสำหรับคนที่สงสัยว่าเป็นบอนสีเทพทรงศิลป์หรือเปล่านะครับ ผมเนาะมาดูใบนี้กันนะครับ ผมนี่ครับใบเขาจะทรงมนกลมนะครับ ผมทุกท่านนี่ครับ เป็นทรงใบมนๆนะครับ แต่ว่าถ้าเทพทรงศิลป์นะครับ เขาจะเป็นใบห้าเหลี่ยมนะครับ ผมใบของเขานะครับ ผมจะทรงมนนะครับ ผมเหมือน คล้ายๆพระนครนะครับ ผมอันนี้ก็เป็นบอนสีขุมทองนะครับ ผมทุกท่านเป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับ ผมทุกท่านกระถางนี้นะครับ ผมมีอยู่ต้นเดียวนะครับ ขายราคาเดิมนะครับ ผมทุกท่าน370นะครับ ผมทุกท่านผู้ใดอยากได้ ไซส์แม่พันธุ์นะครับ ผมไป เลี้ยงนะครับ ผมมีกระถางนี้นะครับ อันนี้คือบอนสีอินทรชิตหน้าทองนะครับ ผม นี่ครับกำลัง สวยนะครับ ผมทุกท่านเป็นไม้หน้าเปิดออกมาแบบนี้นะครับ ผมทุกท่านมีการแทงยอดต่อเนื่องนะครับ สำหรับกระถางนี้มีอยู่4หน่อนะครับ ผมทุกท่านเนี่ยครับ ไปเลี้ยงต่อเอาเองนะครับสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่250เท่านั้นนะครับ ผมทุกท่านอันนี้ก็เป็นไม้ตัวหนึ่งนะครับ ที่สวยและน่าอนุรักษ์นะครับ ผมนี่ครับ มาต่อกันที่บอนสีพญาพันวังนะครับ ยังมีอยู่เด้อครับผมเนาะแล้วก็ ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆก็350ก็มีนะครับ นี่ครับต้นที่สูงขึ้นมาก็350นะครับ ผมสำหรับกระถางนี้ ตัวนี้ก็กัดสีสวยแล้วนะครับ ผม นี่ครับใครชอบกระถางไหนก็ลองเลือกเบิ่งเด้อครับผม มาต่อกันที่บอนใบไผ่ใบเรียวยาวนะครับผมกระถางนี่ครับมีอยู่2ต้นนะครับผมทุกท่านนะครับเริ่มกัดสีมาแล้วนะครับผมทุกท่านเนี่ย เดี๋ยวออกหน้าเป็นชมพูนะครับผมเวลาเขากัดสีแล้วนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมมี หน่อด้วยนะครับผมเนาะมี1ต้นกับอีก1หน่อนะครับ จะขายอยู่ที่180รวมส่งนะครับผมทุกท่านใครที่ชอบบอนใบเรียวยาวเหมาะเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้สวยอยู่นะครับผม มาต่อกันที่บอนสีสุนทรภู่กระถางนี่กันนะครับผมสำหรับบอนสีสุนทรภู่ครับมีด้วยกัน4ต้นกับอีก1หน่อนะครับผมอันนี้จะขายอยู่ที่250รวมส่งนะครับผมคนที่อยากได้ไม้โบราณตัวนี้ไปเลี้ยงต่อนะครับผมทุกท่านเป็นไม้มีหัวนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ กันที่บอนสีหงสุวรรณกระถางนี่กันนะครับผม นี่ครับเป็นไม้มีหัวนะครับผมทำไว้4ต้นกับอีก1หน่อนะครับผมทุกท่านนี่ครับกำลังงอกขึ้นมาเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่220นะครับผมทุกท่าน ครับใครที่ อยากได้ไม้พร้อมชุดหัวนะครับตัวนี้ไม่ได้แยกหัวออกนะครับผมทุกท่านได้ไปทั้งชุดหัวด้วยนะครับผมเนาะ บทสีหงสุวรรณตัวนี้ครับผมกำลังกัดสีมาแล้วนะครับผมทุกท่าน มาต่อกันที่บอนสีนางเสือดาวกระถางนี่นะครับผมนี่ครับกัดสีชมพู เปล่งๆแล้วนะครับผมทุกท่านสำหรับกระถางนี้นะครับผมเป็นไม้ กำลังเริ่มสวยนะครับผมมีอยู่ที่6ต้นนะครับผมทุกท่านนี่ครับแต่ว่าต้นอาจจะโบสูงโบใหญ่มากนักครับผมเนาะเป็น ไส้กำลังแบบน่ารักนะครับผมสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่200รวมส่งเท่านั้นนะครับผมทุกท่าน นะครับได้6หน่อเลยนะครับ มาถึงบอนสีลูกไม้ป่าก้านดำนะครับผมทุกท่านอันนี้จะเป็นกระดูกชมพูสวยนะครับผมทุกท่านสำหรับคนที่ชอบไม้มีเอกลักษณ์อย่างนี้นะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมมี5-6ต้นเลยนะครับผมเนาะจะขายอยู่ที่200รวมส่งเท่านั้นนะครับผมทุกท่านอันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับ นี่ก็สำหรับคนที่ชอบ ไม้เลี้ยงนอกตู้ได้ดีนะครับผมทุกท่านสำหรับไม้ตัวนี้นะครับ ต้นสีพญาพันวังกระถางนี่นะครับผมเริ่มกัดสีมาแล้วนะครับผมเนาะแต่ว่าบางใบก็ยัง เป็นทรงอ่อนๆอยู่นะครับผมเดี๋ยวจะให้ราคาพิเศษไปนะครับผมสำหรับกระถางนี้มีอยู่ 4-5 ต้นนะครับผมเนาะเอาไปอยู่ที่250รวมส่งนะครับผม ใครที่อยากได้ บอนสีพญาพันวังราคาย่อมๆนะครับจัดให้กระถางนี้นะครับผม บอนสีมัฆวานรังสรรค์กระถางนี้นะครับผมมีอยู่2ต้นนะครับผมแต่ว่ากัดสีสวยแล้วนะครับผมเป็นไม้เลี้ยงนอกตู้ได้ดีนะครับผมทุกท่านนี่ครับกัดสีมาแล้วนะครับสำหรับกระถางนี้มีอยู่2ต้นไปอยู่ที่180รวมส่งนะครับ บอนสีพระรักตัวนี้นะครับผมงอกยอดเพิ่มขึ้นแล้วนะครับผมทุกท่านนี่ครับ กัดสีสวยมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้เป็น ไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่240รวมส่งนะครับผม ใครที่ชอบ บอนสีพระรักนะครับผมเนาะ สวยนะครับผมสำหรับกระถางนี้ มีอยู่ต้นเดียวนะครับผมเนาะแต่ว่าได้ใบดกนะครับผม เอาเป็นว่าใครชอบกระถางไหนก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามหรือว่า add ไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ